สวัสดีค่ะพี่พรค่ะจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเช้านี้พามาดูถั่วฝักยาวต่อค่ะ ตอนนี้ถอนหญ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะใส่ปุ๋ยเม็ดให้เขานิดนึงค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดค่ะ พี่ใช้สูตรของ88ค่ะ ถ้าใครอยากให้ผักโตเร็วทันใจก็ใช้สูตร 14 14 แล้วก็ 15 15 ค่ะ ส่วนของพี่ที่ใช้สูตร 88น่ะ พี่จะไม่เร่งค่ะ ปุ๋ยตัวนี้จะค่อยละลายค่ะ ไม่ได้ละลายทันที ถ้าละลายทันทีเดี๋ยวลงดินเดี๋ยวหญ้าก็งามก่อนผักค่ะ ปุ๋ยหวานห่างๆต้นกล้านะคะ จากนั้นพี่จะใช้จอบพรวนดินกบปุ๋ยอีกทีค่ะ ส่วนตรงนี้พี่ขอคุ้ยพรวนดินนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาโรยปุ๋ยแล้วใช้ดินกบมันจะง่ายค่ะ จุดนี้หญ้าเยอะเดี๋ยวพี่ขอถอนหญ้าก่อนที่จะให้ปุ๋ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้หญ้าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ใช้จอบพรวนดินกบเช่นเดิมค่ะ ส่วนด้านนี้พี่จะให้สองฝั่งค่ะ เพราะว่าจะมีต้นหอมแล้วก็พริก แล้วก็ต้นดอกไม้แล้วก็ผักกุ้ยช่ายของพี่ด้วย คือจะได้ ให้ปุ๋ยทางนี้แล้วก็ผักทางขวามือก็จะได้ด้วยกันค่ะ ตอนนี้6 โมง จะครึ่งยังกับ3 โมงหรือ4 โมงเช้าเนาะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้สว่างจ้าเลย ค่ะ เช้านี้ก็ คงแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าต้องไปส่งตัวเล็กไปโรงเรียน แล้วก็คงจะลงสวนอีกทีก็ประมาณ3 โมงหรือ4 โมง หรือตอนเย็นค่ะ